ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผม MRK-Pee Gamer กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม MENTAL HOSPITAL กันอีกครั้งหนึ่งนะ ภาค2กันอีกแล้ว วันนี้เรามาจับในต่อ chapter ที่ 6 กันดีกว่า chapter ที่ 6 อะไรครับเนี่ย อันนี้ chapter 5นี่หว่าลืมไป คราวที่แล้วเล่น chapter 4 ตอนนี้เรามาอยู่กันในที่ chapter 5ไม่ใช่ chapter 6นี่หว่า นะโอเค chapter นี้เหมือนจะให้เราหาคอมพิวเตอร์กับ ไอ้โน้ตอะไรบางอย่าง ทำไมเสียงเหมือนแบตเตอเลี่ยนร้านตัดผมผมเลย เสียงมันแบตเตอเลี่ยนจริงอย่างเนี้ย ผีเริ่มเฮียน เฮ้ยใครวิ่งอยู่ในโรงพยาบาลนะ สว่างอยู่ห้องนี้แต่มัน เฮ้ย อะไรเดินมาครับ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมขอเคลียร์ก่อนดิพี่ผมเห็นแล้ว เอ้า What เมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคแน่ๆครับ เดี๋ยวผมค่อยไปทางนั้นนะผม ขอสืบห้องนี้ก่อน เมื่อกี้ผมตายเพราะอะไร เก็บโน้ตนี้ก่อนนะมันอาจจะ มีประโยชน์ครับ เมื่อกี้ผมตายเพราะอะไรผีเดินมาเหรอ ผีที่มันชอบพูดว่าเดินมา ห้องนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับไม่มีครับขอปั่นไฟแล้วกันปั่นไฟแบตเตอรี่ในห้องนี้แหละ แบตเตอรี่หมดบ่อยๆนะครับทุกคน อาจจะต้องใช้เทคนิคในการปั่นไฟเล็กๆน้อยๆโอ้ กดกล้องก็ไม่ค่อยติด อะไรครับเนี่ย ห้องนี้มันมีผีเดินมาวะ มันมีอะไรหรือเปล่าวะ เดินมา เดินมาอีกแล้ว ยังไม่จบอีกนะเดินมาเนี่ย ตามมาหลอกหลอนได้ทุก EP เลยนะเดินมาเนี่ย อย่า อย่านะ โอ้ยเกือบไป แบตเตอรี่ผมก็จะหมดเนี่ย ทั้งเดินมาทั้งไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โห ผมนี่แอบรอแป๊บผีมันมองไม่เห็นผมหรอก จะว่าไป ทำไมเขา ผีไม่เห็นผมก็ดีแล้วนี่ ห้องนี้มีรอยเลือดนี่หว่า something เงี้ย อุ้ยอู้อู้หูย เส้นเลือดเส้นได้อะไรพวกนี้ ห้องนี้มันจะมีโน้ตให้อ่านวะ โอเคเว้ย เอสลีเอสเล ศพโรงพยาบาลเถื่อนวะเนี่ย โรงพยาบาลจิตเวชว่าโรงพยาบาลเถื่อนกันแน่ครับเนี่ยมีศพคนตายเต็มไปหมดเลย อุ้ยว้าว ไอพี่ชาย นี่ ผมนี่เขามาชมมาจูในห้องนี้แหละ ไม่เห็นผมหรอก ไปยัง อันแน่พี่ เหลืออันเดียวครับก็คือไอ้เจ้าสมุดรายงาน มันไปแล้วนะอย่านะ ถ้าเจอผีเดินมาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกผีเดินมามันแค่ เรียกน้ำจิ้มนะแต่ตบทีเดียวตายเลยเนี่ย ห้องนี้แถวนี้สว่างนะไม่ต้องใช้กล้องเท่าไหร่ ห้องนี้ใช้เปิดไม่ได้ เฮ้ย เจอไอ้นี่แล้วเว้ย
Видачу таких паспортів обіцяють уникнути. За приблизними оцінками фахівців, працює 2-3 мільйони наших трудовиків.
ภาษารัสเซียแน่ๆเลยผมว่า
Роботу, яка не вимагає жодних. Ті, хто займаються
ขอฟังก็ ไอ้โน้ตพวกนี้มันมีประโยชน์ป่ะเนี่ย เดี๋ยวไลท์ อันนี้อะไรเนี่ย Demon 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 4 ตาย มันเหมือนจะโปรโมทโฆษณาเกมนะอันนี้ อย่าลืมไปเล่นกันได้นะ มันคือหน้าปกของเกมไอ้นั่นผมรู้อยู่ Ponomo Patino นะ อย่าลืมไปสนับสนุนเกมเขาได้ เกมละ10 บาทนะ เราไปกันต่อตรงนี้สว่างอยู่ยังไม่มีอะไรใช่ไหม ตรงนี้มีมือเว้ย โอ้ my gosh โอ้ จบอีก chapter หนึ่งแล้วครับ เก็บไว้ใน EP หน้าก่อน EP หน้าผมขอบอกเลยว่า ขอเล่นจบเลยแล้วกันนะ เพราะมันสั้นมากก็ EP หน้าเก็บไว้เป็น EP สุดท้ายแล้วกันนะ EP หน้าขอเล่นจบๆเลยนะผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม